สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อยู่กับผมไม้ Mai Din DIY นะครับ ถ้าใครอยากดูสดๆเลยนะครับ ก็ไปดูที่ไม้อาทีได้นะครับอันนั้นคือเพิ่งแกะนะ ส่วนนี้ก็แกะมาแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเบย์เบลดเช่นเคย ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดทฮาเดสกับ เออเป็น ฮาเดสนะฮะกับอีกิส หรือถ้าจะเรียกให้ถูกก็เป็นอันนี้คือเดทฮาเดสนะ เป็น ตรงเนี้ยเขียนว่า rare ก็คือเป็นตัวเก่งนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ค่อย rare นะ อันนี้คือเป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แกะไปแล้วละครับ แต่ว่าเออ คือก้นเบเบดอะครับ driver นะ แกะไปก่อนหน้าที่จะมารีวิวไม้ทีอีกนะ ก้นเบเบดมันเรียกว่าอะไร มันหลุดก็เลยไปติดกาวตาช้างนะฮะ แล้วก็ได้เปลี่ยนก้นไปเพราะว่าตอนที่ติดกาวตาช้างใหม่ๆเนี่ย คือมันไม่เก่งเลยอะนะครับ มา มาแกะกันเลย หน้ารอบๆกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นของยี่ห้อ แซด บี นะครับ ไป ไปดูเลย โอเคนะครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งกันเลย อ่า ยี่ห้อ แซด บี เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะบอกให้นะฮะ เออเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็เป็นเออ สาย balance นะครับ balance อันนี้เป็นเอ่อสาย defense นะฮะ defense อ่า นี่ defense ก็จะมีอันนี้เขาแนะนำว่า shoot ยังไงนะชูชวนกด shoot เหมือนเดิมนั่นแหละครับ นะครับมาพูดเรื่องถึงความผิดพลาดกันเลยนะครับ ก็ คือความผิดพลาดก็คือเหล็กไม่เหมือน driver ก็ไม่เหมือนนะฮะ ดู driver สิครับ เป็นของเวอร์คิลี่อะฮะเอออันนี้เป็นของ ออสอีกิสอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เขาบอก driver Excalibur คือยังไงครับไม่เหมือนผมก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นของเออเนี่ยดีมากเป็น driver driver การูด้าครับ สีดำ อ่าฟังนี้ให้ดีๆนะฮะ ถ้าหากใครปิดเสียงก็ขออภัยนะ อันนี้คือไม่ได้ปิดนะ ผมก็เงียบเองนะ เออ driver การูด้าสีดำนะฮะ ก็เป็น driver ของสาย stamina มามาดูอันนี้อ่ะ อ่า